นางทองเลื่อนใจยักษ์ นักโทษประหารชีวิตที่สร้างความอื้อฉาวแห่งยุค กล่าวขานกันว่านางทองเลื่อนมีรูปร่างที่สะสวยกว่าเพื่อน แถมยังได้เป็นเทพีนั่งเสลี่ยงในพิธีแห่นางแมวขอฝน มีอยู่วันหนึ่ง นายปลูกเกิดชอบคอถูกใจนางทองเลื่อน จึงให้ผู้ใหญ่ไปเสนอสินสอดเป็นทองและเงินจำนวนมาก แต่นางทองเลื่อนนั้นได้แย้งกับแม่ของตนว่า นายปลูกเป็นคนเจ้าชู้ เที่ยวได้ลูกสาวชาวบ้านแล้วไม่เลี้ยง ถ้าลูกไปอยู่กินกับเขาอาจจะต้องเสียน้ำตา แต่ถึงอย่างนั้นแม่ของนางทองเลื่อนก็ยังคงเกลี้ยกล่อมอยากให้ลูกได้แต่งงานกับชายที่มีฐานะ เพื่อที่จะได้นำสินสอดนั้นมาช่วยเหลือครอบครัว นางสาวทองเลื่อนจึงตกลงแต่งงานกับนายปลูก อยู่กินกันมาจนสุดท้ายก็เป็นอย่างที่คิดไว้ นายปลูกได้นอกใจเอาสินสอดไปแต่งกับหญิงอื่น โดยที่ทางผู้ใหญ่ไม่รู้ นางระรวยที่เป็นเมียใหม่ได้บอกกับนางทองเลื่อนว่า นายปลูกบอกว่ายังไม่มีลูกไม่มีเมีย สิ่งที่นางทองเลื่อนเห็นก็คือ นางระรวยมีประคำสายทองที่เป็นสินสอดที่นายปลูกแอบเอามาให้นางระรวยใส่ อ้างว่าเป็นสมบัติของครอบครัวตน นางทองเลื่อนจึงนำเรื่องนี้ไปเล่าให้แม่ฟัง จนนำให้นางทองทมเสียใจอย่างหนัก และล้มป่วยจนเสียชีวิต หลังเผาศพนางทองเลื่อนได้เก็บความแค้นนี้ไว้ จนคิดร่วมมือกับน้องชายอยากแก้แค้นให้กับแม่ของตน ในวันพระนางทองเลื่อนและน้องชายได้ทำตามแผนไปที่เรือนของนายปลูก และได้ลงมือด้วยคมแฝกตีที่ศีรษะและใบหน้า ทำให้นายปลูกล้มลงไปนอนกับพื้น จากนั้นจึงได้หยิบหอกแทงที่คอทะลุถึงหัวใจ หนำใจแล้วก็จึงรีบกลับบ้าน นางระรวยกลับมาที่เรือนจึงรู้ว่าผัวของตนเสียชีวิต แล้วได้ไปบอกตำรวจให้ตามหานางทองเลื่อน แต่นางทองเลื่อนก็ไม่ได้หนีไปไหน กลับยอมมอบตัวและให้การกับตำรวจอย่างตรงไปตรงมา นางทองเลื่อนถูกนำตัวมาที่คุกและศาลพิพากษาให้ประหารชีวิต สถานที่ประหารคือวัดโคกในสมัยนั้น บุคคลทั่วไปสามารถเข้าไปดูการประหารได้ เมื่อถึงวันประหารเจ้าหน้าที่ได้ไขปลดโซ่ออกจากมือนางทองเลื่อน เหลือไว้แต่ตรวนที่ขา แล้วจึงเดินไปยังแดนประหาร มัดตัวไว้กับเสาหลัก มัดมือทั้งสองข้างพนมด้วยสายสิญจน์ที่มีดอกบัวกับธูปเทียน ปลายข้อเท้ามีตรวนล่ามเหยียดยาวไปข้างหน้า เพชฌฆาตร่ายรำหวดใบดาบลงที่คอของนางทองเลื่อน ศีรษะเลื่อนพับลงไปด้านล่างแต่ไม่ขาดออกจากตัว ห้อยอยู่ที่หน้าอก หลังจากนั้นเพชฌฆาตจึงใช้ดาบเชือดหนังกำพร้าที่ติดอยู่ให้ขาดออกจากกันอีกครั้ง แล้ววางศีรษะนางทองเลื่อนไว้ที่ปลายเท้า จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงนำร่างที่ปราศจากศีรษะของนางทองเลื่อน ลงไปในเฝือกที่อยู่ก้นหลุม หลังจากนั้นไม่นานก็มีเรื่องเล่าต่อกันว่า วิญญาณนางทองเลื่อนได้เข้าสิงร่างนางสาวเกลียว จึงได้มีการทำพิธีขับไล่วิญญาณ แต่ในขณะนั้นก็ได้มีเสียงร้องขึ้นมาว่า ร้อนเหลือเกิน ร้อนเหมือนไฟบรรลัยกัลป์ ฉันชื่อทองเลื่อนไม่ได้มาทำร้ายใคร แต่ไปไหนไม่ได้เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ยึดเอาประคำสายทองของพ่อฉันไว้ แล้วไปมอบให้ผู้ใหญ่อุ่ม ช่วยฉันด้วยเถิด ช่วยติดตามทวงให้ด้วย ฉันจะมอบให้น้องชายของฉันต่อไป ทุกคนได้ยินดังนั้นก็รับปากผีนางทองเลื่อน และได้หาสาเหตุว่าประคำสายทองที่เป็นเหตุให้ฆ่ากันตาย และได้นำกลับคืนไปยังน้องชายตามที่นางทองเลื่อนต้องการ ว่ากันว่าที่นางทองเลื่อนดุร้ายนั้นก็เป็นเพราะนางกำลังท้องอ่อนๆ ซึ่งการประหารทำให้ตายทั้งกลม นอกจากนี้ผู้คนยังให้ฉายาว่า นางทองเลื่อนใจยักษ์ เพราะฆ่าสามีตัวเองตายอย่างทารุณ แต่ไม่มีใครรู้ว่าสามีของนางทองเลื่อนนั้นเลวขนาดไหน ที่เป็นเหตุให้นางทองเลื่อนต้องกลายเป็นฆาตกร เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ